อยู่นี่
บ่
บ่อยู่นี่บ่เคยถือจักเที่ย
อ๋อ
เคยอยู่บ้านเก่าไปนอนอยู่หน้า
อ๋อ
ฝันฝันบ่ลุง
มึงมาจับของกันไหนอยู่
อืมอือ
98เด้อ
ห่วย
ไปอ่านหลานเลย
อืม
โอ้
บอกตรงๆนี่ติอืมอยู่นี่บ่มาบอกเลยเนาะ
บอกเออเออบอกบอกบังไว้อยู่ล่างว่าได้ว่าคำเดียวเนี่ยลงกันไดไปอ่านหลาน
อืม อ
มันอือกออกอยู่เทิงออก98หั่นน่ะแต่ว่าออกอยู่เทิง
ม อืม
อ๋อ บอกบังเนาะ
บัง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 หน่อย
บอกอยู่แต่บัง
บ่
หน่อยหนึ่ง
โอ้ย บังก็บังไปเถอะบอกคักปานนี้
เนาะป้า
ฝากแต่บังเถอะ
อืม
อืม
เก้าแปด
สิสิมาบังปานใดก็สิก็สิซื้อหมดทั้ง
บอกซื้อล่างก็ซื้อบนล่างกันอยู่แล้ว
งวดงวดนี้งวดนี้ทำได้มีบ่ลุง
บนทั้งล่างนี่ล่ะคัก
บ่บ่
เออมื้อแลงก่อนบ่มื้อแลงก่อนติ
เด่นที่ได้บัดนี้ก่อนงวดถือก่อนงวดงวดนั้นซื้อลางกันถือถือหมื่นหนึ่งไปออกเทิง
อื ม
ถือถือห้าพัน
อืม
เนี่ยซื้อซื้อบนล่างไว้ดิ
อืม
ซื้อบนห้าโตซื้อล่างสิบโตดิเพราะบอกล่างเนาะ
อืมอืม
อืม อืม ซื้อตัว50
เออ
เดี๋ยวมื้อเช้าเด้อมื้อเช้ามื้อเช้าผม
แสดงว่าก็นักเล่นเลขอยู่ตัวนี่ซะ
จะจดไว้ผมนะจดไว้เลย
จอมพะวอตัวนี้
เนอะเออ
จดไว้
ซื้อจนติดหนี้เขาไป
เออ แสดงว่าก็เล่นอยู่ตัวนี้
อยู่เมืองอุดร
เออ
บอกเอาตัวเต็งๆดิผมจะซื้อให้
เจ้าเจ้ามือ
ก็ฟังแล้วเว้าแหน่โอ๊ย นี่ก็ซื้อแม่จดแม่จดแม่
อืม
อื้อหือ
อยู่ ฟังแล้วเว้าซะก่อนแหน่เห็นว่าก็ได้
บ่บ่ บ่ บอก
ว่าแต่กำลังเลขสิออกมือนี่
เออนั่นแล้วก็เว้า
เจ้ามือว่าเว้ารถ
แล้วก็เว้าเรื่องของเราอยู่
ไปแม่ไปแม่ ไปไปเชื่อแม่
อืม
เออ เอา
จะได้เซ็นรถโอ้เนี่ย
เออน่ะ
อืม
โอ้ยบอกดีขนาดเส้นรถ
อืม
พ่อข้อยนี่ซื้อจนหมดไร่หมดนาว่ะ
ก็เดินได้มับแล้ว อืม
เล่นหวยนี่
อืมเล่นไว้บ่
ยกที่ให้เลย
อืม
ใช้หนี้
โอ
หนี้หว้ยนี่พ่อนี่
บ่ปานนั้น
อืม
แต่จะว่าอิหยังก็เขาเอิ้น
ยกให้เลยพี่น้องนี่แหล้วไปเอาเงินพี่น้อง
40 ตัว
แจ๋วเลย
มีเงินใช้หนี้เขาก็ได้
ได้ 40,000 ก็ถือก็ได้
นะจ๊ะ